เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายว่า
ฮะ
อย่าปิดหูปิดตาตัวเอง
อ๋อ
นะด้วยเหตุผลที่ว่ามันไม่เคยทำอ่ะ
ครับ
นะครับเพื่อนผมเนี่ยครับหลายคนที่เรียนวิศวะมาด้วยกันเนี่ยนะครับก็ตกงานอยู่
ฮะ อืม
ตกงานแล้วทำยังไงนะครับหลายหลายคนก็ยังนั่งเฝ้ารอโอกาสเดิมๆว่าจะมีใครสักคนหนึ่งโทรศัพท์มาตามเขากลับไปทำงานแบบเดิมนะครับ
ครับ กับ อืม
ซึ่งก็รอมาสองปีแล้วนะครับก็ยังหาคนโทรมาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกแนะนำว่าเฮ้ยลองไปทำนู่นดูสิลองไปทำนี่ดูสิว่าไม่เอาของมันไม่เคยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมมองย้อนหลังชีวิตของพวกเราแต่ละคนถอยหลังไปตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
เราทำอะไรหลายอย่างที่มันก็ไม่เคยทั้งนั้นนะครับ
อืม
บางคนเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยครั้งแรกที่เข้ามากรุงเทพ
ไหนลองลองฮะ ครับ เออ
นะเออแล้วเข้ามาได้ยังไงนะครับ
เข้ากรุงครั้งแรัก
ต ดสินใจเข้ามากรุงเทพครั้งแรก
เออเออครับครับ
ผมเองเด็กกรุงเทพอยู่แล้วเกิดกรุงเทพวันแรกที่นั่งรถเมล์ตัวเองโอ้โหนี่มันเป็นอะไรที่แบบภาคภูมิใจมากนะครับมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่โอ้โหวันนี้นั่งรถเอง
ครับ ครับ อ่า
บรรลุจุดประสงค์นะครับ
อืมครับไปไหนมาไหนเองด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะครับเคยมีคนไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
ไปไหนมาด้วยตัวเองได้ หรือถ้ามองถอยหลังไปอีกนิดหนึ่งไปโรงเรียนวันแรกซึ่งส่วนใหญ่เราคงจะจำความไม่ได้นะวันนั้นไปร้องไห้หรือเปล่า
ครับ เนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้เลยที่เขาเปิดเทอมกันเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
นะ นะนะไปไปโรงเรียนวันแรก
ฮะฮะ
ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกเข้ากรุงเทพวันแรกหรือดีไม่ดีแต่งงานนะแต่งงานครั้งแรกเนี่ยแต่งงานครั้งแรก
ครับ ครับ แต่งงานครั้งแรก เอ้ยแล้วเขามีหลายครั้งด้วยเหรอแต่งงานเนี่ย
ไปทำ นะ บางคนก็มีนะ
อ๋อ
บางคนก็มีนะ
อ๋อครับครับแต่งงานครั้งแรกเออ
หรือแม้กระทั่งไปทำงานหาเงินด้วยตัวเองครั้งแรก
ฮะ
ทีนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า
ครับ
พวกเราเองก็เคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ว่าคนอื่นเขาเคยแต่ผมไม่เคยอ่ะนะคุณมันเปลี่ยนบ่อยนี่แต่ผมไม่เคยเปลี่ยนพวกเราทุกคนเคยทำสิ่งที่เราเรียกว่าของมันไม่เคยกันมาแล้วก็
ครับ อืม ครับ ครับ
มันไม่ใช่เหตุผลนะนะครับว่าเราไม่เคยแล้วต้องไม่เคยตลอดชีวิตอย่างนั้นก็คือชีวิตก็คงหยุดพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับป่านนี้คงถ้าเราเป็นลูกชาวนาเราป่านนี้ยังคงเลี้ยงควายอยู่นะครับเพราะว่าโอ้ไม่เอาละนะฮะ
ครับครับ อ่า
มันไม่อยากไปกลัวกรุงเทพ
อ่า ของมันไม่เคยฮะอืมครับ
นะของมันไม่เคยก็ยังเลี้ยงควายอยู่นะครับ
เออ
มันก็ไม่ต้องพัฒนากันนะทีนี้เราก็ลองอ๋อมีแท็กเตอร์เนี่ยมีแท็กเตอร์ไอ้ลองดูซิว่าเราเปลี่ยนเป็นแท็กเตอร์ได้
ครับ ครับ
คือการที่เราเปลี่ยนความคิดตัวเราเองเราก็จะพัฒนาแล้วก็ตามโลกได้
ครับ
จริงๆแล้วเจตนาทำสั้นๆนี่ว่าทำไมถึงเอาปกเอาเรื่องนี้มาอยู่ปกหลังนะครับก็คือต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนฝูงกลุ่มนี้ว่า
มามาอยู่ปกหลังครับครับ ครับ
เฮ้ยเขาคงไม่เปิดไปในข้างในอ่าน
อ่า
แล้วก็เขียนเอาไว้ยกมาให้ดูหน้าปกเลยปกหลังเลยนะครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งปฏิเสธนะนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าของมันไม่เคยลองเข้ามาดูก่อนเข้ามาศึกษาดูก่อน
อ่าปกหลังเลยครับ อ่า ครับ ครับ
มันอาจจะเหมือนขึ้นรถเมล์ครั้งแรกก็ได้
อ่า
อ่าเท่านั้นเองแล้วพอเราไม่เคยก็จะได้เคยซะ
อ่า ครับ
นะครับโอ้ยมันง่ายแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ ครับนี่นี่คือเหตุผลของมันไม่เคยนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นึกถึงสิ่งที่ไม่เคยแล้วเลยตัดสินใจไม่ทำแล้วก็ไม่ยอมลองคุณพิบูลบอกว่าขอลองช่วยนึกย้อนไปในอดีตนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วท่านจะพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตท่าน
นะ
มันเป็นครั้งแรกเมื่อตอนนั้นท่านยังผ่านมันมาได้เลยนะครับแล้วแล้วทำไมท่านจึงจะใช้เหตุผลว่าของมันไม่เคยเพราะฉะนั้นก็ไม่ทำดีกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นอีกข้อคิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมขอไปข้ออื่นต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาเรื่องข้ออ้าง
ครับ
คุณพิบูลรู้สึกในบทนี้คุณพิบูลจะบอกถึงข้ออ้างกับเหตุผล
ครับ
นะครับว่ามันเป็นสองสิ่งที่มันมันจะทำให้เราทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ในเรื่องข้ออ้างในคุณพิบูลมีมีไอเดียยังไงครับลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ใช่ ครับข้อข้อนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
ฮะ ฮะ
จริงๆแล้วทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีชีวิตคนจริงๆอยู่ในนั้นนะครับทั้งหมดนี้ไม่ได้ผมนั่งคิดเอาเองแล้วเขียนเอาเองนะครับมันเกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงๆว่า
ครับ ไม่ใช่นั่งเทียนอืม ครับ
เพื่อนๆเราหลายคนที่เราไปชักชวนเข้ามาเนี่ยนะครับบางคนก็จะ
ฮะ
ตอบรับเลยโอ้ดีมากเลยเฮ้ยไม่เคยฟังเรื่องมหัศจรรย์เอ้ยแบบนี้เป็นไปได้ด้วยเหรอเอ้ยน่าทำ
ครับ ฮะ <coughs> อ่าฮะ
แต่ก็มีมากทีเดียวนะครับที่บอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ
ครับ ครับ
มันมันไม่ง่ายหรอกนะครับ
ฮะ
คนทำเยอะแล้วอะไรก็ตามแต่ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาชี้เป็นประเด็นให้เห็นว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเอาเอาลูกสาวเนี่ยมาเป็นตุ๊กตาในเรื่องนี้ว่า
ครับ อ่าครับ
ถ้าผมวานให้ลูกสาวบอกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแล้วลูกสาวผมกำลังขี้เกียจนะนะครับไม่อยากจะออกไปซื้อ
อ่า กำลังติดติดพันกันอะไรสักอย่างอ่าอ่า
ลูกสาวผมจะหาเหตุผลมาอ้างอะไรได้บ้างนะครับตั้งแต่พ่อกินเข้าไปยังไงร้านนี้ไม่อร่อยหรอก
ครับ ครับอ่า อ่าอ่าอ่าข้ออ้างข้ออ้างอันแรกก่อนไม่อร่อย
นะโอ้ยป่านนี้สามทุ่มแล้วเขาเลิกขายแล้วล่ะ
<laughs> อ่า
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมดละ
อ่าอ่าครับ
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอ้ยขี้เกียจแต่งตัว
ครับ
ฝนตกนะออกไปตัวเปียกอย่าให้ลูกไม่สบายเหรออ่าเนี่ยนะ
ครับ โอ้โหสารพัดข้ออ้างเลย
เนี่ยก็ก็ในที่สุดก็คือหาเหตุมาบอกได้แหละครับที่จะไม่ไปซื้อ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคืนวันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้หวยจะออก
ฮะ ฮะฮะ ครับ
บังเอิญบังเอิญคุณโอวาทได้เลขเด็ดมาสามตัว
อ่าได้มาตอนกลางคืนเลยนะอ้าวเออ
อ่า แล้วแล้วคนที่ให้เลขเด็ดมานี่สำทับมาด้วยนะว่า
อ่า อ่า
อาจารย์คนนี้บอกมาสองครั้งแล้วถูก
อ่า
อ่านะครับเขาบอกมาสองครั้งแล้วถูก
ครับ ครับ
แต่คืนนี้ฝนก็ตกหนักอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อ่า
เรามาช่วยกันหาเหตุผลที่เราจะออกไปซื้อกันดีไหมอ่าใช่ไหมคุณโอวาทก็จะบอกว่า
เออ สถานการณ์มันก็ใกล้กันอยู่นะเออ
เออจริงๆก็ฝนตกมันก็ตัวเปียกกลับมาเช็ดก็ได้นี่
อ่าอาบน้ำสระผมไปเลยอ่ากินยาสักเม็ดนึงก็ได้อ้าวอ่า
นะ อาบน้ำสระผมเลย ถ้าไม่ไปซื้อนี่สิถ้าเกิดมันออกมานี่จะไม่ให้อภัยตัวเองตลอดชีวิตเลยนะ
นี่นี่นี่
ใช่ไหมเป็นเรื่องที่แบบเสียดายแย่เลยถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าเพื่อนมันคงรวยแล้วเราคงจะจนไปเลยล่ะนะครับ
อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ต้องซื้อหนานะเราก็หาเหตุผลมาบอกตัวเองได้อีกนะครับอีกกี่ข้อก็หามาได้ว่า
อ่า อ่า ครับ ครับ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็ ถ้าถ้าซื้อแล้วไม่ถูกก็
ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
สามสิบบาทเองนะ
เอออ่า
มันหาเหตุผลมาได้นะครับแล้วเมื่อเราหาเหตุผลมาได้
ครับ
เราก็ไม่ทำ
ครับ
ถ้าเราหาเหตุผลมาได้เราก็ทำนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะบอกกับพวกเราทุกๆคนว่า
ครับ อ่า
เหตุผลที่จะทำเหตุผลที่จะไม่ทำมันหาได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
นะครับถ้าคุณโอวาทอยากจะเข้ากรุงเทพแล้วผมก็พยายามจะมาบอกว่าอย่าเข้าเลยนะครับคุณโอวาทตอนนั้นอยากที่จะเข้ากรุงเทพมากแล้ว
ครับ ก็จะหาเหตุได้ทุกอย่างอ่ะ
ไม่ว่าผมจะบอกอะไรก็ตามแต่คุณโอวาทจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ทั้งนั้นว่าเฮ้ยโอวาท
ครับ ครับ
นายไม่มีแผนที่เลยนะกรุงเทพก็ไม่เคยไปเอ้ยเดี๋ยวไปถามเขาดู
อา อา
แล้วนายจะไปนอนกับใครนอนวัดที่ไหนก็ได้อ่าเห็นไหมครับมันมันหาเรื่องจนได้นะ
เออๆ อา
เอ้ยไปใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เก่งเองนะ
ๆครับ ครับครับ
นี่นี่คือเรื่องที่เราจะเราจะพยายามที่จะ
อืม ครับ
หาเหตุว่าเราไปได้
ครับครับ
นะ ในทำนองเดียวกันถ้าสมมุติว่าคุณโอวาทไม่ได้อยากเข้ากรุงเทพ
อา
แล้วผมก็ชวนชวนว่าเฮ้ยหาเรื่องหาเรื่องลำบากแล้วนะเดี๋ยวหลงทาง
อา อา อา
จะไปนอนที่ไหนคนก็ไม่รู้จักนะฮะกรุงเทพมันอันตรายนะเคยได้ยินเพลงไหมเขาว่ายังไงนะครับ
ใช่ ใช่อา อา อา อา
มันก็หาเหตุมาได้ที่จะไม่ไปกรุงเทพอีกนะ
ครับ
ฉะนั้นผมก็พยายามที่จะบอกกับทุกคนว่าอย่าไปเสียเวลาเลยนะนะครับที่จะไปหาเหตุผล
ครับครับ ครับ
ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังได้ยินได้ฟังเป็นสิ่งที่ดีเป็นไปได้มีประโยชน์กับตัวเองมีประโยชน์กับครอบครัว
ครับ ครับ
ก็แล้วมันก็เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะครับอย่ามัวไปนั่งเสียเวลาหาเหตุผลเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าหาอะไรก็หาได้คือบอกเขาเลยว่ารับรองเองหาได้แน่ๆล่ะ
ครับ ครับ
นะที่จะไม่ทำเนี่ยหาได้แน่ๆ
ครับ
นะครับอย่ามัวไปนั่งหาเลยถ้าถ้าจะนั่งหาก็หาได้
ครับ
นะเท่านั้นเองก็คืออย่าบอกว่านี่ก็คือข้ออ้าง
โอเค ครับเรื่องของข้ออ้างนะครับก็ก็เรียนสรุปตรงนี้ว่าข้ออ้างกับเหตุผลเนี่ยนะฮะมันก็คงจะต่างกันอย่างที่คุณพิบูลว่าเนี่ยเพียงเล็กน้อยคือถ้าคุณเชื่อว่าทำได้อุปสรรคอะไรมันก็กลายเป็นเหตุผลที่จะชวนให้คุณทำทั้งหมดแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้เนี่ยนะครับทุกอย่างมันเป็นข้ออ้างได้หมด
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ้างที่จะไม่ทำนะฮะเอาละครับนั่นคือเรื่องของข้ออ้างคุณพิบูลครับผมชักเป็นห่วงเรื่องเวลาในตอนที่หนึ่งนี่ผมยังมีคำถามอีกโอ้ร่วมสิบข้อนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องตอบตอบกระชับขึ้นแล้วนะครับนะครับคุณพิบูลครับข้อที่สามข้อที่สี่นะครับ
โอเคครับ
บทที่ว่าด้วยคนทำเยอะแล้ว
ครับ
คนทำเยอะแล้วนี่ให้ข้อคิดยังไงครับ
โอเคครับนี่ก็อันนี้จริงๆก็อยากจะให้มุมมองเท่านั้นเองเพื่อจะเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ
ครับ ฮะ ครับ อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือข้ออ้างที่มันเป็นเอ่อ popular ที่สุดนะ top สิบ
ครับ
top สิบนะครับว่าเฮ้ยคนทำเยอะแล้วล่ะโอ้ธุรกิจนี้เข้ามาสิบปีแล้วเราเราเราเอ่อคงจะสายเกินไปแล้วล่ะที่จะเข้ามาทำนะครับ
ครับ อย่าไปทำเลยฮะ อืม
ถ้าเราจะมองดูเหมือนร้านอาหารก็แล้วกันนะครับเวลานี้ร้านอาหารที่มีอยู่ในกรุงเทพผมก็เชื่อว่าคงจะเป็นหลักหมื่น
ครับ ฮะ โอ้เยอะมากเลยเยอะจริงๆฮะ
นะครับแล้วถามว่าเราตั้งคำถามว่า ร้านอาหารจะอิ่มตัวไหม
ครับ
คงไม่อิ่มตัวแน่นะครับอยากจะตั้งร้านอีกร้านหนึ่งตั้งได้ไหมก็คงตั้งได้
ครับ ครับ
นะอีกสิบปีจะเปิดร้านอาหารอีกเปิดได้ไหมก็คงเปิดได้นะครับตรงนี้พูดให้เห็นว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นว่าอิ่มตัวเนี่ยมันไม่ได้อิ่มตัวหรอกจริงๆมันเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของปัญหาในเชิงจิตใต้สำนึกมากกว่า
ครับ ครับ
วันนี้คุณโอวาทแต่งชุดสีแดงมา
ครับ
โอ้โหแต่งชุดสีแดงผมออกไปขึ้นรถเมล์เจอคนแต่งชุดสีแดงอีก
ครับ
นะโอ้โหสิ่งที่เราจะพูดกับตัวเองโอ้นี่เจอคนแต่งชุดสีแดงเยอะจัง
อ่า
นะผมกลับไปบอกแม่ที่บ้านไปถึงว่าแม่วันนี้ออกไปนะเจอคนแต่งชุดสีแดงเยอะจังเลย
อ่า
ถ้าเกิดแม่ผมถามย้อนขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้ววันนี้คนแต่งชุดสีเขียวเยอะไหมลูก
อ่า
เออลืมดูไป
อ่า
นะคือพอเราเราสนใจเรื่องอะไรเราก็จะสังเกตหาแนวร่วม
ครับ
นะครับพอเรามาเริ่มฟังธุรกิจเครือข่ายปั๊บเราก็จะเริ่มหาแนวร่วมนะครับโอ้นี่ไงที่ทำงานน้องที่ทำงานก็ทำ
ครับ ครับ
นะครับ ข้างบ้านก็ทำ
ครับ
นะแต่เราลืมดูในความเป็นจริงว่าไอ้ที่ทำงานเนี่ยมันตั้งกี่คน
อ่า
นะที่ทำงานทั้งหมดร้อยคนมีน้องในที่ทำงานทำอยู่สองคน
ครับ
เหลืออีกเก้าสิบแปดคนยังไม่ได้ทำ
ครับ
ในซอยที่เราอยู่เนี่ยนะครับมีคนทำธุรกิจนี้อยู่แล้วสามคน
ฮะ ครับ
นะแต่ในซอยนี้เนี่ยมันใหญ่มากหมู่บ้านของเรามีคนร่วมพันคนนะครับคนที่ยังไม่ทำอีกเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ครับ เออเออ
นะครับอันนี้ก็คือ ชี้ให้เห็นว่า
ครับ
เวลาเรามองว่าคนทำเยอะแล้วเนี่ยเราไปมองคนทำเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ไปมองคนที่ยังไม่ได้ทำ
ครับ
นะเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วคนที่ยังไม่ทำเนี่ยเยอะกว่าคนที่ทำมากๆนะครับนี่ก็เป็นการให้ไอเดียว่าให้รู้จักเลือกมุมมอง
อืม ครับ อืม ครับ
นะให้รู้จักเลือกมุมมองแล้วเราก็จะมีประโยชน์กับตัวเอง
ครับอืม
นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในในประเด็นนี้ก็คือเอ่อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นึกท้อในเรื่องว่าโอ้ยคนทำเยอะแล้วไม่ไหวแน่เลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ขอให้มองนิดนึงเหมือนอย่างตัวอย่างที่ที่พูดมานี้เนี่ย ทั้งทั้งอะไรนะทั้งทั้งสถานที่ทั้งที่ทำงานเนี่ยนะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคน เจ็ดสิบแปดคนนะฮะ มีคนทำแล้วสาม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็สุดแท้แต่ว่าเราจะมองว่าเอ่ออีกเจ็ดสิบห้าที่ไม่ได้ทำนั้นมันคือโอกาส
เหลือตั้งเยอะนะ
อ่ามันคือโอกาสหรือจะมองว่าไอ้สามที่ทำอยู่แล้วเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ต้องทำอันนี้ใช่ไหมครับท่านเลือกมองเอา
นะ ครับครับ ครับ
อ่าเอานะครับงั้นตกลงนี่คือประเด็นเรื่องของคนทำเยอะแล้วนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องนี้ผมชอบ คุณพิบูลบอกว่าบ่นไปทำไม แล้วตัวอย่างคุณพิบูลนี่ผมชอบจริงๆเลยนะ <laughs> เรื่องที่ดินเนี่ยนะแล้วลองลองดูนะครับว่าบ่นไปทำไมเนี่ยคุณพิบูลจะบอกเรายังไงเชิญครับ
คือบ่นไปทำไมนี่เรื่อง
ครับ
เรื่องบ่นไปทำไมเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาจาก
ครับ
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัทผมเนี่ยเดี๋ยวเขาเกิดเขาดูรายการเนี่ยเขาคงจะโกรธมากเอาเรื่องเขานอกจากเอาเรื่องเขามาเขียนแล้วยังเอาเรื่องเขาออกทีวี
ครับ
คือในช่วง
<laughs> ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเรารู้ว่าเรามีการ
ครับ
lay off คนออกมากเลยนะครับ
ครับ ฮะ
ทุกคนก็หวาดเสียวนะครับที่จะถูกบังคับเข้าโครงการเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับครับฮะ
นะอยู่ดีๆก็บังคับให้ Early Retire ยังไม่ทันแก่เลยก็บอกให้ Early Retire นะครับ
ครับ
บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็ก็หนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องพยายามลดต้นทุนนะครับและวิธีการลดต้นทุนฉมังที่สุดก็คือลดคน
ครับ ฮะ ครับ
นะครับทุกคนก็หวาดเสียวนะครับพยายามที่จะทำยังไงตัวเองจะติดกลุ่ม
ฮะ
Early Retire ไหมอะไรก็ตามแต่
ฮะ ครับ
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลผมก็บอกกับผมว่าเนี่ยผมโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่ยังมีธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำเอาไว้นะครับ
ครับ
ถ้าผมถูกให้ออกจากงานเนี่ยผมก็ยังมีรายได้จากธุรกิจนี้เป็นหลักนะครับครอบครัวผมคงไม่เดือดร้อนแต่ครอบครัวเขาคงลำบากแน่นอนเพราะเขาไม่มีอย่างอื่นเลย
ครับ ครับ ครับ
นะผมก็เลยบอกเขาว่าโอเคถ้าอย่างนั้นช้าอยู่ไปทำไมล่ะ
อ่า
ยังไม่สายนี่ใช่ไหมรีบเข้ามาสิมาทำธุรกิจนี้กัน
อ่า อ่า
นะเขาบอกไม่เอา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 ผมเอาแล้วคุณจะบ่นไปทำไม
อ่า
นะ
อ่า
อีกสองสามปี คุณก็จะได้มีธุรกิจอะไรที่มั่นคงได้
ครับ
วันนี้ไม่พร้อมที่จะถูก early
อ่า
นะครับอีกสองสามปีจะได้พร้อม
ครับ
ไม่งั้นอีกสองสามปีคุณก็พูดคำนี้อีกอ่ะ
ครับ
เมื่อสองสามปีที่แล้วนะผมทำธุรกิจกับคุณก็ดี
อ่า
วันนี้เนี่ยผมจะไม่ต้องมากลุ้มใจไม่ต้องมาเครียดขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ
ครับ
สะกิดพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับเตือนนิดสะกิดกันหน่อยว่า
ฮะ ฮะ
เออเราจะบ่นไปทำไมอ่ะนะบ่นแล้วทำไมไม่แก้ไข
ครับ ครับ
เราแก้ไขได้นะครับแน่นอนสิ่งที่เราแก้ไขอาจจะต้องใช้เวลาบ้างปีหนึ่งสองปีสามปีแต่ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้วันหน้ามันก็ไม่มี
อ่า ครับ ฮะ ไม่มี
นะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็คือที่มาของของเรื่องนี้
ครับ เขาบ่นไปทำไมครับในในส่วนที่เกี่ยวกับที่ดินนี่ที่ผมชอบคุณพิบูลบอกคุณพิบูลเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะบอกว่าเพื่อนมาบ่นว่าเมื่อสี่สิบ
นะบ่นไปทำไม อ่า อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ย
ครับครับ
มีคนมาเสนอที่ดินย่านสุขุมวิท
ครับ
ขายให้คุณพ่อนะประมาณ
อ่า
ยี่สิบ ไร่เนี่ย
ครับ
นะครับตอนนั้นไร่ละไม่กี่พันบาท
ครับ
แม่คุณพ่อมองไม่ไกลเสียดายไม่ได้ซื้อไว้
ครับ
ไม่งั้นรวยไปแล้วใช่ไหมฮะเสร็จแล้วคุณ
อ่าเขาก็มาบ่นให้ฟังว่า
อ่าคุณพิบูลก็เลยถามใช่ไหมถามบอกฮะ
จริงๆคำพูดเนี่ยมันสนุกกว่านี้แต่ว่ามันเอามาลงเป็นหนังสือไม่ได้
ฮะ อ๋อ
นะมันค่อนข้างจะคือ
ฮะ
ไม่รู้ไม่ทราบจะออกทีวีได้ไหมนะครับโอ้พ่องี่เง่าอะไรกันเนี่ยนะอันนี้อันนี้แบบพยายามให้สุภาพที่สุดแล้ว
คำพูดเพื่อนฝูง ครับ ครับครับ อ๋อครับครับ
โอ้พ่อผมงี่เง่าเป็นบ้าเลยถ้าซื้อนะป่านนี้ผมรวยแล้ว
เออเออ น่าเนี่ยไปบ่นแล้วคุณพิบูลไม่ถามนะ
นะ ผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วก็ยังไม่สายเกินไปนะ
ครับ
นะมีที่ดินลำลูกกาวันนั้นผมขับรถผ่านเนี่ยโอ้โหถูกมากเลยนะไร่ก็ไม่กี่พันบาทเท่านั้นเอง
อ่าลำลูกกา อ่า ฮะ ครับ
ให้ไปซื้อเสียไปสักร้อยสองร้อยไร่นะโอ้ยไม่เอาหรอกซื้อไปได้ยังไงลำลูกกา
ฮะ ฮะ ไม่รู้จะซื้อทำไม
นะครับโอ้ซื้อไปทำไมผมบอกเฮ้ย
อ่า
อีกสักยี่สิบปีข้างหน้า
อ่า
ลูกคุณก็คงจะมาบอกกับลูกผม
อ่า
พ่อกูนะอ่านะขอโทษนะครับนะงี่เง่าน่าดูอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยนะนี่นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าโอเคเรา
งี่เง่า <laughs> เนี่ยตรงนี้ผมชอบว่าอ่า อ่า
เราเปลี่ยน จริงๆจุดประสงค์ที่ต้องการที่จะพูดก็คือว่า
ครับ ฮะ
เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้อะนะครับแต่เราเปลี่ยนอนาคตได้
ครับ บ่นทำไม เออ
นะครับให้คิดตรงนี้สิครับว่าเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนอนาคตได้เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้เราไปพูดทำไมอดีต
อ่า ครับ ครับ ครับอ่านี่นี่อันนี้ที่คุณพิบูลเล่าให้ฟังนะครับผมเลยเลยติดใจเรื่องบ่นไปทำไมเนี่ยนะครับเอานะฮะตกลงท่านได้ได้ได้ประเด็นตรงนี้นะครับเออ
นะครับเนี่ย
นะมันไม่งั้นเราถ้าเราไม่ซื้อไว้ลูกก็บ่นอีก <laughs> นะมัน
ครับมันก็ คือคือจริงๆก็
his history อะไร repeat itself <laughs> นะฮะครับต่อเลยนะต่อเลยนะ
เนี่ย ครับครับ
เรื่องปลาดาวเรื่องปลาดาวเออเรื่องปลาดาวนี่เห็นบอกบทเรียนนี่มาไกลจากเม็กซิโกใช่เหรอ
ครับ ปลาดาว อ่ะคืออย่างนี้เรื่องปลาดาวนี่เป็นเรื่องที่ผมผมอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้มาจากการอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับจริงๆหนังสือเรื่องทางเปียกทางเปียกฝนถนนเปียกน้ำนี่
เออยังไงไหนลองลองดูครับฮะ อ๋อครับครับ ฮะ
มาจากหลายที่นะครับเก็บเล็กผสมน้อยในชีวิต
ครับ ฮะ
บางเรื่องก็ได้มาจากการอ่านหนังสือทำให้เราเข้าใจวิธีการคิดอะไรนะครับเรื่องปลาดาวนี้ก็พูดถึงเรื่อง
ครับ ครับ อ่าเป็นยังไงปลาดาว
พอมีเวลาเล่านิทานเรื่องนี้นะครับพอมีนะครับ
ครับครับได้ได้ครับได้ครับ
ก็พูดถึงนักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็ไปที่
ยังไหวยังไหว ฮะ
เม็กซิโกนะครับก็เดินเล่นอยู่บนชายหาดเม็กซิโก
ครับ ฮะ
แล้วก็เขาก็มองเห็นชาวพื้นเมืองเนี่ยก้มลงไปหยิบอะไรไม่ทราบ
ครับ
นะที่ที่ชายหาดแล้วก็ปาออกไปในทะเล
ครับ
เดินไปสักพักหนึ่งแกก็ก้มลงไปหยิบแล้วก็ปาออกไป
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวก็อยากรู้เอ๊ะเขาปาอะไรก็เลยเดินเข้าไปดู
เดินไปดูใกล้ๆฮะ
นะครับพอเดินเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเห็นชาวประมงเนี่ยนะครับหรือชาวพื้นเมืองของของเม็กซิโกเขาหยิบปลาดาวขึ้นมานะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็เอาเจ้าปลาดาวเนี่ยปาออกไป
ฮะ
เขาก็เลยถามชาวพื้นเมืองนี่ว่าเอ๊ะคุณทำอะไรอยู่นะครับคือชาวพื้นเมืองคนนั้นก็บอกว่าก็
ครับ
ผมก็หยิบเจ้าปลาดาวเนี่ยปาออกไปนะครับเหตุที่ผมหยิบปลาดาวที่ปาออกไปเนี่ยเพราะว่าเนี่ยพวกนี้มันโดนคลื่นมันพัดเข้ามาเลยเกยตื้น
ครับ ส่งมันคืนกลับทะเล ครับมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายฮะ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับเวลาแดดมันส่องนะครับปลาดาวพวกนี้ก็จะกลายเป็นปลาดาวปลาดาวแดดเดียว
ครับ อ๋อปลาเดียวทานได้เลย
อ่าปลาดาวมันตายแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ผมก็ปามันลงไปนะครับแต่นักท่องเที่ยวก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะนะโอเคผมเข้าใจหลักจุดประสงค์แต่ว่า
ตายแน่นอนถ้าไม่เอามันกลับทะเลนะฮะครับ ครับครับ
<coughs> จะมีประโยชน์อะไรที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยชายหาดนี่ผมเห็นปลาดาวเป็นเป็นเป็นหมื่นเลยนะนะแล้วก็ในเม็กซิโกนี่เรามีหาดแบบนี้ก็เป็นร้อยร้อยหาดเลยนะครับ
เยอะเลยทั้งหาด เออเออครับครับ
การที่คุณจับปลาดาวตัวนี้ตัวโน้นปลาออกไปมันก็ช่วยได้แค่
ครับ
สามสี่ ตัวเท่านั้นเอง
ครับไม่เยอะ
นะครับ
เขาว่าไง
ชาวพื้นเมืองก็บอกว่าก็มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายสำหรับปลาดาวตัวอื่นนะ
ฮะ ครับ
นะว่าแล้วแกก็หยิบปลาดาวขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ฮะ ครับ
แต่มันจะมีประโยชน์มากแล้วก็มีความหมายมากทีเดียวสำหรับปลาดาวตัวนี้
ครับ ฮะ
แล้วเขาก็ปาเจ้าปลาดาวตัวนี้ออกไปเพราะนั่นหมายถึงชีวิตใหม่
ครับ เออ
นะครับ
เออ
ตรงนี้ผมก็มาเปรียบเทียบว่าโอกาสทางธุรกิจดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่พวกเราทุกคนหรอกนะที่จะได้
ฮะ ครับ ครับ
นะครับวันหนึ่งคุณได้ยินเรื่องดีๆสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะทำไมไม่ลองศึกษาดูไม่ลองทำดูนะครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้ทุกคนหรอกที่ได้นะครับ
เออเออฮะ ฮะ
ตอนสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าอนิจจานะมีปลาดาวบางตัวมันถูกปลาออกไปแล้วมันยังไม่รู้ดีนะถูกปลาออกไปยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่พอใจนะครับคนที่มันนอนของมันอยู่ดีๆอบอุ่น
ถูกปาออกไปแล้วครับ ฮะ ฮะ ฮะ
นะใครปามันออกมานะครับมันก็กระเสือกกระสน
ฮะ ฮะ
ว่ายขึ้นมาเกยตื้นอยู่บนชายหาดอีกอ่าอย่างนี้ก็มีนะครับ
กลับมาใหม่ โอ้โหโง่เว้ยฮะ
ก็ก็บอกให้รู้ว่าโอเคพวกเราบางคนได้รับได้รู้โอกาสแบบนี้แล้วเนี่ยแทนที่จะเอาโอกาสอย่างนี้เนี่ยฉวยโอกาสนี้สร้างชีวิตสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่
ฮะ ครับ ครับ ครับ
กับ ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยมาตามคลื่นนะครับปล่อยตัวเองไปตามคลื่นลมแล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเวรตามกรรมเหมือนเดิม
ครับ อืมครับ
นะครับในที่สุดก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นกับชีวิตแล้วก็แย่ลงนะครับก็อยากจะให้มีความคิดเหมือนกับเรื่องปลาดาวตัวนี้
ครับ ครับนะ ครับนะครับข้อนี้น่าคิดนะครับเวลามีคนหยิบยื่นโอกาสให้เนี่ยท่านจะฝ่าฟันออกไปหรือว่าท่านจะปล่อยไปตามยถากรรม
นะครับ ครับ
ท่านเป็นผู้ตัดสินนะครับเอานะครับผมไปบทต่อไปเลยนะครับคุณวิบูลย์ครับเราโอ้โหเราเหลืออีกสิบกว่านาทีเองนะฮะน้อยมากเลย
ครับ เดี๋ยวต้องเร่งนะ
ครับเร่งนิดนึงแล้วครับพรุ่งนี้รวยอันนี้ผมก็ชอบมากเลยเออพรุ่งนี้รวยอ่า
พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยนี่ก็คือตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเวลาคนหลายคนพอเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายหลังจากที่เราเริ่มเคลียร์ความคิดได้แล้วนะก็เข้ามาทำ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ใจร้อน
ครับ
นะครับใจร้อน
อ่า
เอ๊ะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จพรุ่งนี้
ครับ
นะครับผมต้องอยากจะให้ความคิดให้ความความรู้ที่ถูกต้องว่าถ้าคิดอยากจะหาทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งพรุ่งนี้รวยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย
อ่า
นะครับ
อ่า
อะไรก็ตามที่ฟังแล้วพรุ่งนี้รวยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยจะถูกกฎหมายเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าต้องการที่พรุ่งนี้รวยเนี่ยไม่ใช่นะครับธุรกิจเครือข่ายก็เป็นธุรกิจหนึ่งซึ่งต้องค่อยๆทำค่อยๆสร้างนะครับอย่าใจร้อนนะครับเท่านั้นเองก็อันนี้ก็คือ
<laughs> อ่าอ่าฮะ ครับ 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 อ่า
ให้คำยืนยันว่ามันไม่ใช่แล้วก็อย่าพยายามไปหาสูตรหาวิธีการว่า
ครับ
ทำยังไงมีสูตรสำเร็จไหมที่เราแทนค่าปุ๊บแล้วออกเลยได้คำตอบเลยแบบนั้นไม่มี
ครับ ครับอืมครับ
นะครับนั่นคือว่าไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยที่คุณพิบูลที่คุณพิบูลบอกว่านี้นะครับเฮ้ยเอาเม็ดนี้ไปฝังดินนะรดน้ำพรุ่งนี้สอยลูกกินได้เลย
นะครับ อ่านะครับ
พูดยังไงเราก็ไม่เชื่อใช่ไหมแต่พอเอาเงินมาลงทุนเฮ้ยเอามาเอามาไม่กี่หมื่นเองเนี่ยพรุ่งนี้รวยเลยได้ผลตอบแทนมหาศาลทำไมเราเชื่อแปลกไหม
ครับ ครับ ครับนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่านี่จะเป็นปัญหาคู่บ้านคู่เมือง
ครับครับ
นะครับแล้วเราไม่เข้าใจว่าแชร์ชม้อยล้มแล้วนะก็ปราบแล้วผมว่ามันจะต้องมีแชร์อะไรอีกหลายแชร์มาแล้วก็ต้องมีเหยื่อขึ้นมาอีก
เออ ครับ ครับ
แล้วบางคนก็อาจจะเป็นเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็คือไม่จำสักทีหนึ่งก็คงจะมีแหละนะครับ
ครับ อืม ครับครับก็อันนี้ใครก็ตามแต่มาพูดอะไรกับท่านในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับประเภทชวนให้รวยง่ายแล้วก็รวยเร็วเนี่ยนะครับก็ขอให้ท่านคิดถึงเรื่องของการปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าวันหนึ่งมีคนคิดเปรียบเทียบกันเลยเนี่ยเอาเมล็ดมาให้แล้วบอกว่าเอาลงดินเดี๋ยวนี้เลยนะใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินรดน้ำให้ดีนะแล้วพรุ่งนี้รอกินลูกได้ท่านไม่มีวันเชื่อใช่ไหมครับ
ครับ ครับเหลือเชื่อแน่นอน
ชั้นใดชั้นนั้นแหละครับนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับไม่มีเวลาเอออันนี้คุณพิบูลบอกว่ามันเป็นวลียอดฮิตใช้ในทุกโอกาส
อันนี้ก็เป็น top
ไม่มีเวลานี่ต้องการจะบอกอะไรครับครับครับ
top สิบเหมือนกันนะครับ top สิบ ไม่มีเวลานี่ก็เป็นคำที่เพื่อนเราเนี่ยจะปฏิเสธธุรกิจละ
ฮะ ครับ
นะครับคุณโอวาทมาชวนผมว่า
ครับ ฮะ
เกรงใจจริงๆแล้วนะครับก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงให้สุภาพนะครับจะบอกว่าเออมันไม่เป็นไปไม่ได้คือถ้าเพื่อนบางคนอย่างนี้ก็มีนะครับบางคนก็พูดตรงๆเลยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับอะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ ฮะ อ่า ฮะ
บางคนก็จะสุภาพหน่อยก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาว่ะนะครับ
ครับ
พวกเราหลายคนที่ฟังประโยคนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับอ๋อเวลาไม่มีหรือคุณโอวาทนี่ไงตื่นเช้าขึ้นปกติคุณโอวาทตื่นกี่โมงอ๋อแปดโมงตื่นเจ็ดโมงเซ่นะ
ฮะ <laughs> ช่วย ช่วยจัดเวลาให้เลยนะดู <laughs> อ๋อครับครับ
อ่าหาเวลาให้นอนดึกขึ้นอีกหน่อย กินข้าวเร็วอีกนิดนะครับคุณโอวาทจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้หมายความว่า
ไอ้ นี่นี่ อ่า อย่างนั้นอ่า
ไม่มีเวลาเนี่ยจริงๆไม่ได้หมายความว่าเวลาไม่มี
ครับ ครับ
นะแต่จริงๆแล้วไม่มีเวลาเนี่ยมันเป็นวลีที่ย่อมาจากประโยคเต็มๆในใจว่า
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะมาสนใจเรื่องเหลวไหลของเองหรอก
อ่า
นะ
ครับ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่มีเวลานะครับฉะนั้นก็เลยบอกพวกเราว่าถ้าได้ยินคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยปัญหาก็คือจะต้องพยายามหาวิธีการอธิบายให้เขาใหม่
<laughs> ครับ ฮะ ครับ ครับ
ว่าธุรกิจนี้คืออะไร
ครับ
ทำไมมันถึงน่าทำ
ครับ
มันจะช่วยอะไรเขาช่วยอะไรกับครอบครัวเขาได้นะครับเมื่อเขาเข้ามาทำแล้วครอบครัวเขาจะเป็นยังไงตัวเขาเองจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปนั่งเที่ยวหาว่าเอ่อไอ้เวลาอยู่ตรงไหนบ้างไปช่วยหาเวลานะคือคือทำความเข้าใจบางทีเราคนไทยด้วยกันแต่เราฟังภาษาไทยบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เออช่วยช่วยจัดเวลาให้เขา ครับ อืม
คนไทยเราปฏิเสธบางทีสุภาพมากนะครับ
ครับ
ไม่มีเวลานะครับอย่างเงี้ยเราก็
อืมนะครับ
ว่างแล้วจะไปนะในที่สุดก็คือไม่ได้ไป
อ่า ครับพอไม่ว่างสักทีอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครตอบอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไปช่วยจัดเวลาให้เขาแต่ว่าท่านอาจจะลองลองเปลี่ยนแปลงคำพูดที่จะหาเขาใช่ไหมครับเอ๊ะถ้าเผื่อว่าคุณจะใช้เวลาให้มันน้อยลงนิดนึงไม่ต้องทำงานให้มันหนักอย่างขนาดนี้เลยเนี่ยครับไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยเนี่ยแต่ก็มีโอกาสบรรลุเป้าหมายในชีวิตที่คุณวางไว้ได้เนี่ย
นะครับ ครับ ครับ อ่า อ่า
จะสนใจไหมบางทีเขาอาจจะเริ่มมีเวลาแล้วตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดถ้าเกิดเราแย่ก็อย่างนี้ใช่ไหม
คือถ้าถ้าเขาได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยจะมีความหมายยังไงกับชีวิตเขา
ฮะ ครับ ครับ
พูดอย่างนี้แล้วกันนะคุณโอภาสกำลังยุ่งกับงานงานหนึ่งอยู่ยุ่งมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อถ้ารู้ว่าเอ่อเนี่ย
ฮะ
ข้างนอกตึกเนี่ยนะครับเขากำลังแจกคนละหนึ่งแสนบาท
ฮะ โอ้ย
อ่านะครับ
เออ
ห้าสิบคนแรกที่ไปถึงเสาไฟฟ้านะครับแจกไปเลยนะครับหนึ่งแสนบาทคุณโอวาทอาจจะบอกทุกคนให้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะขอหยุดห้านาที
ครับ ครับ อา
เอ๊ะเวลามาจากไหนล่ะนะครับ
เออ มาเลยนะ
คือถ้าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคุยเนี่ยมันมีความหมายมากพอ
เออ อา
เอ้ยเรามีเวลา
อา
ที่เราไม่มีเวลาก็เพราะว่าสิ่งที่พูดสิ่งที่คุยเนี่ย
นี่ๆ ครับ
ไม่คุ้มอ่ะนะครับมันดูแล้วไม่คุ้มที่เราจะไปเสียเวลา
มันดูดูแล้วเป็นอย่างงั้นอืมครับ ครับ นะครับ นั่นคือเรื่องไม่มีเวลานะครับ ยัง ยัง ยังได้อยู่สัก สองสาม ข้อนะครับ คุณพิบูลครับ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนี่ผมก็
ครับ
ก็ชอบมาก มัน
ยังไม่พร้อมนี่ก็
อา ฮะ
นี่ค่อนข้างจะเป็น
ฮะ
อันนี้จะค่อนข้างจะเป็นการรวบรวม <coughs> ข้อแก้ตัวมาอยู่ด้วยกัน
โทษครับ <coughs> ครับยังไม่พร้อมเป็นไง?
เนี่ยยังไม่พร้อมนี่ก็เป็นข้อแก้ตัวอีกแล้วนะครับข้อแก้ตัว
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะ
อา
ปฏิเสธที่จะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายนี่ก็บางครั้งเราก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เรายังไม่พร้อมอ่ะพอดีลูกกำลังจะโต
ครับ อา
ต้องไปส่งลูกเรียนกวดวิชา
ครับ
นะครับตอนนี้เมียกำลัง
ครับ ครับ
ท้องได้สามเดือน
ครับ
อู้ตอนนี้งานยุ่งมากเลยที่บริษัทนะครับแล้วเราก็จะเอาเรื่องนี้มา
<chuckles> ครับครับ ครับ
มาเป็นข้ออ้างนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วก็คงจะก็คงจะคล้ายๆกับหลายๆเรื่องที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเราเห็นแล้วเราเข้าใจเนี่ย
ครับ
เราเห็นว่าเรื่องที่พูดเรื่องที่คุยกันอยู่เนี่ยมีความสำคัญมากพอเราจัดเวลาได้
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเราหมายความอย่างนั้นจริงๆล่ะว่าเราเข้าใจแล้วล่ะว่าเรื่องนี้ดีนะแล้วเราอยากทำเราเราปัด ตั้งปณิธานเลยว่าถ้าว่างเมื่อไหร่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าขอโทษทีตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับผมก็ให้ข้อคิดว่า
ครับ อา
ถ้าเราจะรอให้พร้อมแล้วเราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราคงไม่ได้ทำ
ครับ
นะครับคุณโอวาทคิดว่าพร้อมที่จะมีลูกแล้วค่อยมีลูกดีไม่ดียังไม่ได้มีสักที
ครับ เออๆ
นะครับแต่ความพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อเราตัดสินใจ
รอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับรอพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ
นะครับเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เราเราตัดสินใจจะเข้ากรุงเทพ
ครับ
พร้อมไหมพร้อม
ครับ
พร้อมยังไงก็เก็บเสื้อผ้าไปได้เดี๋ยวนี้เลย
ครับ
นะครับนี่ก็คือว่าถ้าเราตัดสินใจว่าพร้อมมันก็พร้อม
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับเราค่อยๆปรับตัวค่อยๆจัดเวลาค่อยๆจัดระเบียบชีวิตใหม่
ครับ อา
นะครับยังไม่พร้อมจริงๆแล้ว มันพร้อมได้นะพร้อมเมื่อไหร่เมื่อเราตัดสินใจมันก็พร้อมเองนะครับยังไม่พร้อมไม่ใช่เป็นเหตุผลที่ควรจะมาอ้างละนะครับเพราะเราถ้าเราจะอ้างว่าเราพร้อมก่อนค่อยมาทำมันได้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนผมคนหนึ่งเลื่อนตั้งแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งงานก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ อา
นะกำลังเตรียมตัวแต่งงานนะครับยังไม่พร้อมนะ
ครับอาพอแต่งแล้วอา
พอแต่งแป๊บปั๊บอีกสักเดือนหนึ่งเจอกันเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน เมียกำลังท้อง <laughs> เออ
เอ๊ะ ตอนนี้เมียท้องแล้วอะนะคลื่นไส้มากเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแลเมียหน่อยโอเคเข้าใจเข้าใจนะครับ
ครับอา อา ๆไปชวนอ่ารอให้เรียบร้อยก่อน ไปชวนใหม่อีก
ก็เสร็จเรียบร้อยปั๊บเฮ้ยตอนนี้ต้องรับต้องส่งเลยว่ะตอนนี้พวกมากนะแพ้มากอ่า
อา อาเพราะลูกเกิดแล้ว <chuckles> เออ <chuckles>
ต่อมาเฮ้ยไม่พร้อมอ่ะตอนนี้ต้องกลับบ้านที่ไปดูลูกละนะครับตอนนี้ลูกยังอ่อนอยู่เลยนะครับ
ครับลูกเกิดแล้วเออ <chuckles>
อ่าอีกสักปีหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับตอนนี้โหมันกำลังคลานเลยวุ่นวายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆเฮ้ยนี่ต้องรีบกลับไปรับลูกตอนเย็นต้องสอนการบ้านลูก
ครับ
นะฮะอีกสักพักหนึ่ง
ครับ
อ่าเฮ้ยตอนนี้ลูกเริ่มโตแล้วนะโอ้เป็นวัยรุ่นนี่ต้องให้เวลาลูกนะครับ
ครับอาครับ ๆปล่อยไม่ได้
นะอีกสักพักหนึ่งต้องไปกวดวิชาต้องเสาร์อาทิตย์ต้องส่งไปกวดวิชาอ่า
อามันจะเข้ามหาลัย <chuckles>
ยุ่งไปหมดนะครับจนกระทั่ง
เออ
จนกระทั่งลูกลูกจบมหาวิทยาลัยเอ้ยเอาอย่าง
เนาะ ครับ ครับ
เออเฮ้ยเราว่าเราแก่เกินไปแล้วนะเออมันในที่สุดมันก็ไม่พร้อมสักทีหนึ่งนะครับ
อา ครับ นี่ไงครับเนี่ยที่
มันได้แก้ตัวไปเรื่อยๆในที่สุดชีวิตเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ ครับเหมือน
นะครับ
เหมือนที่คุณพิบูลย์สรุปใน ใน ในเรื่องนี้นะครับ ผมชอบ ชอบ ลูกเนี่ยตกลงจะให้เป็นเหตุผลในการสร้างหลักประกัน หรือว่าจะเอามาเป็นอุปสรรคกันแน่เออนี่นี่
ใช่ครับ ลูกเป็นเหตุผลหรือลูกคือปัญหา
ครับผมนะครับ
นะครับ
อีกสักข้อหนึ่งครับคุณพิบูลย์ครับ เวลาได้พอดีนะครับ อีกสักข้อหนึ่ง รายได้ถาวร
ครับ
นี่ รายได้ถาวรนี้ต้องการจะบอกอะไรครับ
รายได้ถาวรนี่ค่อนข้างจะเป็นศัพท์ใหม่ก็ได้นะครับผมผมก็บัญญัติขึ้นมาเองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ว่ารายได้ถาวรหมายความว่าอะไร
แต่ดีมากนะอันนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยครับ
นะก่อนที่เข้าใจคำว่ารายได้ถาวรเนี่ยเรามาเข้าใจคำว่ารายจ่ายถาวรก่อน
ครับ ใช่
นะ
ใช่
ตอนที่ผมจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะครับเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นผมก็สตาร์ทเงินเดือน
ฮะ ครับ
ห้าพัน บาท
ครับ
นะวิศวกรตอนนั้น ห้าพัน บาทก็นับว่าสูงนะครับ
ครับ
ห้าพันบาท
อา
ขอโทษใช้ไม่พอ
อา
นะไม่มันมันหมดพอดีเลยนะครับไม่รู้มันเป็นเรื่องอะไรผมจำไม่ได้ผมใช้อะไรผมก็มองไปพวกเพื่อนรุ่นพี่เขาได้กัน
อาพอดี อา ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
โอ้ผมก็ตั้งใจว่าอีกสองปีน่ะถ้าผมเจ็ดพันห้าร้อย
อาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดพันห้า
เหลือเดือน สองพันห้าร้อย แน่นอน
อา
นะฮะในที่สุดผมก็ได้จริงๆนะครับเจ็ดพันห้าร้อย
อาพอได้เจ็ดพันห้าแล้วเหลือไหมเหลือไหม?
เพราะเจ็ดพันห้าร้อย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีความจำเป็นจะต้องใช้อะไรก็ไม่รู้นะมันหมด
อา
เจ็ดพันห้าร้อย อีกนะครับ
<chuckles> หมดเลยเออ
ผมก็เอาไม่เป็นไรนะมันจำเป็นนะครับเพราะเศรษฐกิจมันแพงของมันแพงขึ้นแต่ถ้าหมื่นหนึ่งนะเหลือชัวร์
อา อา เหลือชัวร์เลย คราวนี้เหลือชัวร์เลย
นะ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตลอดเวลายี่สิบ
สองพันห้าร้อยเหลือแน่
ปีที่ผ่านมานะครับหมื่นหนึ่งก็หมดพอดีหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งพอสมมติแสนหนึ่งปั๊บ
ครับ ครับ หมดพอดี เออเออ เออ ครับ
มันไม่พอไม่พอเพราะอะไรนะครับคือจากที่ว่าเราเริ่มต้นเราก็เริ่มคิดว่าเรามีรถ
อา
second hand ใช่ไหมพอ second hand พอรายได้มากขึ้นเราก็ต้องซื้อรถป้ายแดง
ครับ อา
ซื้อรถป้ายแดงเสร็จปั๊บเราเริ่มแต่งงานต้องซื้อบ้านนะครับซื้อบ้านเสร็จสักพักหนึ่งเราก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ่อพอเงินเดือนมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็มองให้คอนโดนั้นน่าซื้อนะ
อา ครับ ครับ
น่าซื้อขับรถไปกับแฟนสองคน
ครับ
เออที่ดินแปลงนี้น่าซื้อนะนะครับ
ครับ
เราจะเรียกว่านี่คือวิธีการบริหารเงินที่เก่งมากหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับจะถูกหรือจะผิดก็คงจะ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่อยู่ในวิสัยที่จะมาพูดตอนนี้
อา
ที่สำคัญก็คือว่า
อา
เรามีเท่าไหร่เราใช้หมดเลย
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่เราสร้างตัวมานะครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราผ่อนอะไรบ้างนะครับถ้าเราถามทุกคนเข้าใจคำว่าผ่อนรถไหมเข้าใจนะ
อา ครับ
ผ่อนรถผ่อนกี่ปีก็ประมาณสักสามปีถึงห้าปี
ครับ
ทุกคนเข้าใจคำว่าผ่อนบ้านไหมเข้าใจผ่อนบ้านกี่ปีก็สิบห้าปียี่สิบปี
เข้าใจ ครับ
ทุกคนเข้าใจคำว่าผ่อนลูกไหม
เขาผ่อนลูกเฮ้ย
ผ่อนลูกเป็นยังไง ผ่อนลูกก็คือก็ต้องส่งลูกเรียนหนังสือให้ค่านมลูกให้ค่าการบ้านลูกผ่อนลูกนี่ผ่อนกี่ปี
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีนะครับ
ครับ